สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้นะคะเราจะมาแบ่งปันนะคะ ซอยหลอดนะคะ ซอยหลอดใช้หลอดน้ำดื่มนะคะ ตกแต่งไม้กฐินนะคะ ไม้เสียบธนบัตรนะคะ ใบโพเงินโพทองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นหลอดน้ำดื่มนะคะ หลอดงอนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ แล้วก็ใช้ด้านนี้นะคะ ด้านงอเอาไว้ตรงนี้นะคะ เราก็ซอยตั้งแต่ด้านนี้ไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใช้กรรไกรคมๆ ถ้าใช้กรรไกรคมๆนะคะ จะซอยง่ายมากเลยนะคะ อันนี้กันกล้วยใช้กรรไกรปลายโค้งนะคะ แล้วก็ซอยเลยนะคะ จะชอบแบบเล็กใหญ่แล้วแต่คนทำนะคะ แต่ยิ่งซอยถี่ๆนะคะ เพราะว่ามันจะยิ่งสวยนะคะ ผลงานจะออกมาสวยถ้าซอยถี่ๆนะคะ พอดีมองผ่านกล้องก็จะไม่ค่อยถนัดนะคะ ว่าจะทำช้าๆให้ดูนะคะ ซอยเกือบขาดเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ถนัดก็ใช้ลวดได้นะคะ ใช้ลวดใส่เข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็แนบไปติดกับข้างบนนะคะ แล้วเราก็ซอยข้างล่างนะคะ ซอยหลอดนะคะ เกือบขาดเลยนะคะ แต่ไม่ขาดนะคะ ยิ่งซอยเล็กๆนะคะ ผลงานจะออกมาสวย วันนี้ก็ได้มีโอกาสแวะมาอัดคลิปให้แป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ยังยังนึกไม่ออกนะคะ บางครั้งบางครั้งงานฝีมือนะคะ เยอะบางทีเราก็ลืมนะคะ กล้วยก็มาทำอัดคลิปไว้นะคะ ไว้ดูไว้เตือนตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าการทำนะคะ มันมีหลายรูปแบบมาก บางครั้งก็ลืมนะคะเราก็ซอยมาถึงข้องอเลยนะคะ ซอยเกือบขาดนะคะ แต่ไม่ขาดนี่พอถึงข้องอนะคะ เราก็ใช้ไม้กฐินนะคะ จะมีสิบสองนิ้ว สิบห้านิ้วนี่นะคะ เราใส่เข้าไปเลยนะคะ ใส่ไปตรงนี้นะคะนี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราม้วนกัน แล้วก็หลอดนะคะ ที่เราเตรียมมา ตัดตรงข้องอออกนะคะ สีเหลือง แบบนี้นะคะ ใส่ไปนี่ในง่ามไม้กฐินเลยนะคะ ตรงนี้เอาไว้เสียบดอกไม้นะคะ เหลือไว้แค่นี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็หมุนเลยนะคะ นี่หมุนอย่างนี้เลยนะคะ ให้สวยๆ ใช้เทปใสนะคะ ปิดเลย ปิดตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาติดตรงนี้ ไม่ให้เขาขยับเขยื้อนนะคะ แล้วเราก็ใช้ปิดตรงหัวนิดนึงนะคะ แค่นี้เราก็เสร็จแล้ว เราก็ใส่ ใส่ใบโพนะคะ เป็นโพเงินหรือโพทองก็ได้นะคะ นี่นะคะ โพเงินหรือโพทอง เราก็ใช้ปืนกาวนะคะ ยิงข้างๆนะคะ เพราะแบงค์เราจะทำเป็นแนวนอนนะคะ เราจะทำเป็นแนวแบงค์ตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็ติดที่นี่เลยนะคะ ตรงกลาง ตกแต่งก็อยู่ที่ทุกคนเลยนะคะ จะแต่งแบบไหนชอบแบบไหนนะคะ อันนี้กล้วยมาทำตัวอย่างคร่าวๆให้ชมนะคะ กล้วยก็ใช้นี่นะคะ ติดเลย สีเงินสีทองก็ได้แล้วแต่เรานะคะ แค่นี้เสร็จแล้วนะคะ แบงค์เราสามารถใส่ได้เลย นี่ ใส่แบบนี้นะคะ ตามแนวนอนแบบนี้ หรือจะเป็นขวางก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่ไม้กฐินนะคะ เสียบ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ใบโพโพเงินนะคะ หลอดนี่อยู่ที่ทุกคนจะเลือกนะคะ ว่าชอบแบบไหน หรือจะใส่เป็นดอกไม้ก็ได้นะคะ ดอกไม้แบบนี้ แล้วก็ติดโบนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งนะคะ อยู่ที่ทุกท่านเลยค่ะ ความสวยความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ รีบๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ จะเร่งทำนะคะ กฐินนะคะ ใกล้แล้วนะคะ เดือนหน้านะคะ เดือนตุลาคมนะคะ ก็ฝากกดติดตามที่เพจนะคะ กล้วยเหรียญโปรยทานด้วยนะคะ เพจนี้จะเป็นงานฝีมือนะคะ ยามว่างเวลาทำเราก็จะลงไว้บ้างนะคะ จะหาโอกาสนะคะ อัดคลิปนะคะ แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆลืมนะคะสำหรับคนมือใหม่ด้วยที่ทำไม่เป็นนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ